มาแล้วครับตัวจริงเสียงจริงมาแล้ว พร้อมตามมาพร้อม
จ้าสวัสดีจ้า แขกท่านผู้มีเกียรติ ทานอาหารให้อร่อยอร่อยได้จะมันแซ่บ ทางบ้านพูดสง่าสิว่าแซ่บดอก ทางเบื้องเดียวท่านก็ว่าอร่อยอร่อย มือทั้งด้านอาหารทางฟังหมอลำหมอลำบ้านเฮาเองนี่ล่ะหมอลำอำเภอดีเฮานี่ล่ะ จะเป็นคนบุญหลายคนในลำอำเภอเจ้าของ มีแต่อำเภออื่นเอาคนไปฟังบ้านเฮาจะได้จะบอกมาฟังขอบคุณหลายๆนะคุณมนทิลา ที่อื่นมีไงต้องเปลี่ยนมาห่วมบุญ อาเมื่อนี้พี่น้องเฮาจะได้ฟังหมอลองหมอลำ ฝ่ายชายก็ได้แก่อาจารย์ใจยน จิตธรรมมาจากยโส ฝ่ายหงายเฮาก็ไม่ใหญ่ต้องเปลี่ยนนี่ล่ะหมอลำในอำเภอดีเฮานี่ล่ะ แล้วก็บ้านนี้ก็ฟังซะ ไอ้สยน
เซ่อัน ขากล่องเนี่ยนะ
ฟังซะบ้านฟังซะ
บอกผู้ลำหรือบอกผู้ฟัง
บอก
ครับกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ผู้ลำกะลำ
บ้านไก่บ้านไก่ นะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้นะครับกราบขอบคุณหลายๆ นะครับปัจจัยพระลาเลียง ข้าราชการพ่อค้าประชาชนทุกหน่วยงาน กราบไหว้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกท่านเจ้า